ครับ วันนี้ผมจะมาสอนวิธีการดูเหรียญพระมหาชนกนะครับ ว่าให้ดูจุดตรงไหนบ้าง หนึ่งเลยครับ ยอดฉัตรจะเอียงเล็กน้อย เอียงมาทางด้านซ้ายนะครับ สอง ตัวอักษรพปรนะครับ จะออกเงาและสวยงาม สาม ก็คือก้านแว่นนะครับ จะไม่ตรงโค้งนิดๆ และจะคมชัด ตั้งแต่พระเนตรจนถึงพระกรรณ สี่ ผิวของเหรียญจะเป็นแบบเม็ดทรายละเอียด ห้า ถ้านับเส้นคันตรงหนังสือจะนับได้สี่เส้นนะครับ เม็ดเหงื่อของในหลวงจะชัดเจนมากครับ ตรงนิ้วมือเนี่ยจะมีเส้น มีลายมือ มีสารหนังสือสี่เส้นนะครับ ตัวหนังสือคมชัดมาก มาดูด้านหน้าของแว่นนะครับ เห็นไหมครับ แล้วก็มาดูตัวหนังสือ วิริยะจะชัดเจนมาก มาดูชัดๆอีกมุมหนึ่งนะครับ เอาละครับ เดี๋ยวเรามาชมด้านหลังกันดูบ้าง ยอดฉัตรจะเอียงเล็กน้อยมาทางด้านขวามือนะครับ ส่วนลายน้ำจะมีความคมชัด และลวดลายที่สวยงามมาก เห็นไหมครับ ส่วนตัวอักษรด้านล่างเนี่ย จะออกเงาสวย ทางด้านซ้ายมือนะครับ ดูกันชัดๆอีกครั้งนะครับ ลองไปสังเกตดูนะครับ เอาละครับ ดูชัดๆอีกครั้งหนึ่ง นี่แหละครับ สวยงามมากครับ เดี๋ยวคราวหน้าจะมาแนะนำเหรียญอื่นๆนะครับ ยังไงช่วยฝากกดติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณมากๆครับ